453โอ้ไปแล้วเฮ้ย เฮ้ยมีใครวะ อุ้ย ยาวออกไปแล้วเฮ้ย AB-Fishing Channel มาแล้วครับ
มันติดอาหารมันตกอยู่ซื้อมันก็มาหมดก่อน
เฮ้ยได้แล้ว กินกระดีเฮ้ยกระดีบันเทิงอ่ะ กบยางมากัดกระดีบันเทิงครับ กึ่งกิโลได้อยู่ตรงนี้ โอ้ สวยนะกระจังเลยนะ โอ้ มาแล้ว อีสก น้องเลย สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ ทำนบป่าบ้านห้วยเดื่อนะครับก็วันนี้เรามาเทสนะมาเทสป่าก็คือกระเดียวฮะ จะเปิดให้ตกเบ็ดนะ ก็ทำนบป่าบ้านห้วยเดื่อ ก็มีเมืองละเอเนาะ
มีนานแล้วครับ
มีเมืองละเดียวจะเปิดในวันใด
เขาจะเปิดวันที่3
วันศุกร์
วันศุกร์ครับ
ที่ 3ก็คือบัตร100 บาท
บัตร100 บาท1 คน1ท่าน
100 บาท 1 ท่านลงได้2กัน
ลงได้2คัน
ชิงหลิวสปิ๋วหรือว่าได้หมดเลย
หลิวสปิ๋ว
หลิวสปิ๋วเนี่ยสองอย่างก็ตรงเนี้ยมีไปพอ
มีปลานิลตะเพียนยี่สกนวลจันทร์ปลาไหนปลาคือว่าปล่อยเยอะมาก
พอเยอะ
ครับ
อ๋อ
ปลาจีนก็มี
เนี่ยครับแต่
สวายก็มี
แล้วเขาเปิดทุกวันเลย
เขาจะเปิดทุกวัน
เวลา6 โมงเช้าหรือ6 โมงแรงมาก่อนไหมนะ
ครับ
ก็เมื่อคืนนี้เมื่อตก
เวลา เมื่อคืนนี้ยังไม่ตกเลยครับ เอากลางวันก่อน
ครับตอนนี้อย่างที่เห็นในต้นคลิปนะก็ลองจ่อมไปพอกละก็ปลาก็กินอยู่ ลองตีปลาลิมก็ได้นะครับไปเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อนะว่าตรงเนี้ยมีป่าอะไรอย่างพ้องแล้วก็ไส้ประมาณไหนนะ ไปลุยเลยนะครับวันนี้ก็ มากับนาเอซึ่งคือ คณะกรรมการหมู่บ้านนะ ลงมาเทศดู ไปลุยลุยลุย ก็หมายทำนบปลาบ้านห้วยเดื่อนะครับก็เป็นหมายธรรมชาตินะไม่ได้เลี้ยงอาหารเลี้ยงอย่างก็มีความกว้างขวางนะครับพอสมควรนะ แล้วพอไปก็จะเห็นปลาหัวตลอดนะนี่ครับ ไก่มีตลอดเลย ก็แต่จะมี อุปสรรคหน่อยก็คือปื้นน้ำเนาะมันจะ มีพวกมายาลาบนะครับขึ้นปื้นน้ำก็ใครพอมีเวลาก็มาเพียวไว้ทำไว้ก่อนได้นะครับแต่ผมก็เลือกนั่งจุดนี้นะ ต่อ เลย ก็ปลาคือปล่อยไว้ได้ปีปลายแล้วเนาะ ปีปลายนะครับ โอ้โห อีสกครับโอ้ยอีสกอีสก อีสก อีสกใส่ขนอง สบายเลยเนี่ย ครับอิสุเทศ แต่ว่าหุ่นไว้สักเกิ่งหางสักคอแดงกลางฮะ ไปแล้วเอ๊ะ บนนี้เส้นงามๆบนนี้เส้นงามๆเอ๊ะ บนนี้เส้นงามๆ โอ้ โอ้ โอ้ยกระตังขาด แค่นี้ถือว่าโอ้ย ได้เลยนะ จีนี่มหาศาล ทุกชนิดเป๋าถอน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 ไปแล้ว อยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้หรอ โอ้โหเอาจะยกยี่ซกอาคารยี่ซก เล่นหาไปแล้วเดียว เล่นหามาแล้วนี่ เลย โอ้ยคำวัน ตัด กูนั่ง ตีหาเลยเด้อยื้อนะ มันเป็นไม้ โอ้เอตีหาเลยเด้อ ตามตัวนี่ลาบกินกันสองโพนี่สบายเลยนะอีสกไซนี่ อย่าลิ้นมี
แต่นั้นก็มี
ไป มาดูอาการทุนกันเนาะนี่ อาการทุนสปิวหน้าตั้งนะครับ นี่กับนายเอจ่อมกลางๆกันเลย จุ๊บจับพอดี น้ำก็ระดับน้ำก็ลึกประมาณสัก เกือบ2 เมตรเองเนาะ ประมาณ2 เมตรเนาะ
ประมาณ2 เมตร
2 เมตร จีมหาศาล โอ้ไปแล้วเฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยไล่เว้ยไล่เว้ย ไล่เว้ยไล่เว้ย ไล่เว้ยไล่เว้ย ไล่เว้ย ไปก่อนได้ไงวะ มาตรงนี้ โอ้โห ยังกินก่อนเลยว่ะ โอ้ไปแล้ว ดูเหรอ โอ้ใส่งามๆเลยนะ โอ้ งามเลยนะใส่ดู
นั่งกินหมูกระทะ
ตาย ตาย โอ้เอาเลย อีนะเว้ย เฮ้ยเฮ้ย ตาย ลายลายลาย โอ้เฮ้ยไปแล้วเฮ้ยอีกะอีกะโอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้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  มันโนยุดนี่ รุดแล้วครับ ผมยาวไปกิโลอ่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้ โห โอ้ยาวออกไปแล้วเฮ้ยตูบ วันนี้ ปลานิลเต็มปาก เขาเข้ามากินไงวะนี่นะ ท่านกับเจ้าว่าเฮ้ย นั่นปวดหัวแล้วอยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้เข้าต่อเอ๊ะ จอมแบบสปิวหน้าตั้งใจหารจอมอ่ะก็กินดีเลยลงก็กินลงก็กินอ่ะ ส่วนมากก็จะเป็นปลายี่สกนะครับไส้ เกือบโลหรือเกือบโลเนาะก็เดี๋ยวเขาจะลองเปลี่ยนแบบเป็นแบบ ว่า ลงไปมันจะกินก็กินดีก็ลองดูไป ปิวดูถ้าปลอมกัน เด้อ หม้อขนาด โอ้ กินแล้วนี่ว่า ทุนมาขึ้นเลยอะลงไปอะฮะ ดู โอ้ ลงบุ๋มในทุนหายแซ่บอะลวดกินเลยอะ เข้าได้สองทาง
เอาป้ายไปติดหน้ามันเนี่ย
ที่เจ้านะกับทางนี่ละเอกประสงค์นะ นี่ครับแป๊บเดียวครับลงก็คือไปกินแล้ว ลงก็คือกินแล้ว นะครับ เยอะมากวันนี้นะ โอ้โห คือ
ไอ้นี่คือในเมนูนะ ต้มทอดผัด
ฮะ
ด้วยของนี่เหรอ
นี่ฮะเนาะ
เฮ้ย
โอ้รุด
เฮ้ยติดใครวะ ติดหานี่เอ๋
ว้า
ป่าติดหานี่ นี่นะ
โอ้ตะก่อนนะคุณ
หมดเลยเหรอ
<coughs> ปลาใหญ่เลยนี่นะ
อย่างไวแหละคือมันเยอะมากวันนี้ แต่อยากได้พวกยี่ซกป่าในป่าจีน เนี่ยต้องใส่อาหารนะแต่รอหน่อยแต่ใช้เดือนอะ มาทานวันนี้นะ เนี่ยลากตัวนี้ลากแล้วเนี่ย ทุนเมื่อคืนคือมันกินแล้วนะเนี่ยลากแล้วนะฮะ ติดแล้วนี่หว่าติดก็บอก ไปเลย วันนี้ไส้นี่คือ มหาศาลนะดูลุงครับเฮ้ยเนี่ยครับ อุ้ย เอโดนแล้วเอโดนแล้วเอโดนแล้ว เอโดนแล้ว
เดินตัวน้อยลงไป
ไป คือทุนต้องปอง จะแปลงทุนนอนเลยนะ ก็คืออสต็อปตัวบนอะ ปรับลึกกว่าระดับน้ำประมาณสัก10 หรือ 20 เซนนะโหมันโหดกากาเลยนี่ว่า ดู ดูเอ๊ะ ลงไปแล้วดู ดู
สิ่งแล้วก็บ่
ดู คืออยู่ได้เคย อยู่ไม่ได้นะอีนะ ดูดู ลงมากี่เลยเนี่ยนี่นะ ดู เลอะมาตือป่านนี้ใส่นี่นะ นี่ไปแล้ว โอ้โห มันลงก็มันกินเลยอ่ะ ไปแล้วครับ ไปแล้ว ครับ ลงก็มันกินเลยอ่ะ โอ้มันแทบไม่ได้ตั้งทุนเลย ลงมันกินเลย ไส้ก็ถือว่าจะได้อยู่เนาะไอ้เนาะ ก็ถือว่าน่าเกลียดอะ งามอยู่อะ
โอ้ โอ้โอ้
ทีละโอ้ โอ้โอ้เล่นงานมาแล้วนี่ แล้ว แล้ว
โอ้โห
ดู อยู่ได้กันอะในคอมาแล้วกันอะ ฮะ ฮะ ฮะดู ดู ดู เราไปเจออย่างวันนี้นะดูลงก็ได้กินเลยคือเยอะมาก โอ้ ไกลกันเลย ประชันกันเลย เสร็จ เสร็จโอ้โหเอ๊ะตัวใหญ่เว้ย โอ้ โอ้โห ตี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  โอ้โอ้ไปแล้วไปแล้ว โอ้โอ้ โอ้ ไปแล้วเอ๊ะ แล้ว จูบ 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 ว้าว สุดสวย ไปแล้วโธ่สงสารที่เคย ยืนหน่อยหัวปุงลงหน้าวันนี้ ยกป่ะ
อยู่บ่ได้แล้วอยู่บ่ได้จืด จืด
จืด โอ้โหกินอีกกองต้อง
เดี๋ยวในปากอยู่ในปากอยู่ มาไป
ไปแล้วไปแล้วจูบนี่ครับโอ้หลุด ไปเลย นี่ครับลงตอบจูบไปละจูบนี่ครับลงมันอิ่มเลยนะจะได้โล ใช่ ประมาณกี่ตัวโลเอง 4-5 ตัวโลเนาะ ได้อยู่นะ ไปจูบ ดู โอ้หายใหญ่ไหม โอ้อีกทางแดง นี่ มาดูผลงานครับ ก็จองแค่ 2-3 ชั่วโมงเองนะครับ พอนี้ ก็ใส่มา แต่ถ้าจะจองอาหารได้แท้อาจจะได้ปลาใหญ่มาเป็น แต่นี่ ประเทศดู อึบ เดี๋ยวผมได้นะ โอ้โหเอ๊ะโอ้ย โห ดู ยีซกก็ ปลานิ้นก็ได้ทุกเมนู นะ ไส้ก็ถือว่าน่าเกลียด ปลาในปลาตะเพียนปลาจีนก็ยังไม่เห็นนะครับเดี๋ยวเอาไว้ให้ เพื่อนๆมาค้นหาเอาคนเดียวนะครับ เจอกันในวันศุกร์ที่3นะครับชิงหลิวและสปิ๋วเท่านั้นนะครับสองขอฟรีสไตล์ก็ออยเหยื่อหรือทำหมายได้หมดเลยนะ6 โมงเช้าถึง6 โมงแลง ก็ ป่า ออกได้หมดเลย หมายธรรมชาตินะตอนนี้ก็ปิดหมด ก็บ่ค่อยมีหมายคือตกนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ หักในการตกแบบสายธรรมชาติก็ เจอกันปากันนะครับ โอเค ตั้งกว้างขวางเลยนะ ดูป่านี้นะลอยเต็มเลยนะครับ ที่อยู่ก็เยอะแยะนี่เพื่อก็ไถขึ้นละครับนี่อยู่ได้ หาที่อยู่ก็ไผ่ที่พอมีเวลาก็มา เยอะแยะวันนี้นะเยอะยี่ซกปลาจีนปลาในนะครับที่เพิ่นปล่อยไป ที่เห็นกันวันนี้ก็ปลานินแต่มันปลานินมีถึงไส้โลนะเอ๊ะ ได้วันนี้บ่ถึงนะบ่ถึงเกินโลซ้ำ ไป บรรยากาศดีมากนะครับลมลื่นดู ไปป่ากันนะ
ซอย7แล้วก็ ซอย10ตรงเลยหอประชุมมาหน่อย
อ๋อ คือ อ่างทำนบป่าน่ะคืออยู่ก่อน